ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน ผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่านไป รอบกายฉัน นั่งมองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาว ส่องแสงเรืองรองนับกล่าวใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง นั่งมองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกราว ส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง